สวัสดีครับ สวัสดีก็คลิปนี้เดี๋ยวผมจะพามาเช็คนะครับว่าเราได้ลงทะเบียนอีเมลกับ Facebook ว่าเราใช้อีเมลไหนครับ เพราะช่วงหลังๆมา Facebook ก็สามารถสมัครได้ด้วยมือถือนะครับ แต่ว่าเราสมควรนะครับจะมีอีเมลที่จะยืนยันใน Facebook นะครับ เพื่อระบบความปลอดภัยนะครับ หลังจากที่เราล็อกอินเข้ามาใน Facebook แล้วนะครับ เราก็มากดที่รูปโปรไฟล์นะครับ ที่บัญชีขวามือนะครับ มุมบนนะครับ คลิกหนึ่งครั้ง ก็มาเลือกที่ตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนะครับ หลังจากนั้นก็เลือกการตั้งค่านะครับ จะสังเกตว่าด้านซ้ายมือมีเมนูนะครับ เลือกที่รหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัยครับ เมื่อคลิกมาก็จะเจอศูนย์บัญชีนะครับ โปรไฟล์ การใช้งานเชื่อมต่อระหว่างแอปนะครับ ให้มาเลือกที่รายละเอียดส่วนตัวนะครับ ในรายละเอียดส่วนตัวก็จะมีนะครับ ข้อมูลที่ติดต่อก็คือเป็นอีเมลและเบอร์โทรของเรานะครับ ซึ่งกรณีที่เราได้เชื่อมต่ออีเมลแล้วก็จะมีส่วนในการรักษาความปลอดภัยในกรณีที่ Facebook เราโดนแฮ็กนะครับ หรือว่าโดนปิดบัญชีเราก็สามารถอุทธรณ์ไปยังอีเมลได้นะครับ ส่วนคนที่ยังไม่ผูกอีเมลหรือว่าผูกมือถือเอาไว้นะครับ ในส่วนนี้ก็ยากต่อการอุทธรณ์นะครับ โอเคนะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ก็เมื่อเราผูกอีเมลแล้วนะครับ ในหน้าต่างของเมนูความปลอดภัยนะครับ เราก็สามารถเช็คได้นะครับว่าอีเมลที่เราใช้ล่าสุดเราใช้กับล็อกอินที่ไหนเปลี่ยนเวลาไหนเราสามารถตรวจสอบความปลอดภัยของเราได้นะครับ กรณีที่มีคนแฮ็กข้อมูลของเราหรือว่าโดนล็อกอินโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ เราก็สามารถเข้ามาเช็คในการในเมนูต่างๆนี้ได้นะครับ เหมือนกรณีที่ผมเข้าแจ้งเตือนเข้าสู่ระบบก็ใน user นี้นะครับ มันก็จะมีอีเมลที่เราลงทะเบียนไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับคร่าวๆโอเคครับสำหรับคลิปนี้ลองเพื่อนๆนำไปเช็คกันดูนะครับ ว่าเราได้ลงทะเบียนยืนยันอีเมลแล้วหรือยังนะครับ หากว่ายังก็เพิ่มไว้นะครับ ในกรณีที่ Facebook โดนปิดหรือว่าโดนล็อกอินโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ เราสามารถแจ้งเตือนหรืออุทธรณ์ผ่านเมลของเราได้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ